สวัสดีครับ มื้อนี้มากินขนมเส้นครับ โอ้ ข้าวปุ่นครับ ข้าวปุ่น ยามดึกๆ ครับ ช่วงดึกๆ มากินข้าวปุ่นเนาะครับ ก็เลยว่าขนมจีนนะครับ มื้อนี้ก็มากิน บรรยากาศก็สิมืดๆ นะครับ มืดๆ เนี่ย บรรยากาศก็มืดๆ นะครับ มากินขนมเส้นครับ เรียกว่าข้าวปุ่นนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกองนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆ ไป อาจจะบ่เลิศหรูอลังการนะครับ การอยู่การกินก็อาจจะบ่เลิศหรูอลังการ เอาแบบง่ายๆ เนาะครับ แบบง่ายๆ เนี่ย บ่ต้องหยังมากมายเนาะครับผม กินกับแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ง่ายๆ สบายสไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ กินง่ายๆ มาเลยครับ นี่ก็เป็นน้ำยา เทไปเลยเนาะครับ ราดไปเลยครับ ราด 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 ราดไปเลยนะครับ โอ้ กลิ่นหอม กลิ่นหอม น่ากินน่าทานนะครับ บรรยากาศก็มืดๆ นะครับ เพราะกินแบบง่ายๆ ครับ มืดๆ ครับ มืดๆ มืดๆ เอาแบบมืดๆ มืดสลัวสลัวนะครับเนาะ มืดๆ สลัวสลัว บ่ได้ตั้งไฟครับ บ่มีไฟครับ กินแบบง่ายๆ ครับ ง่ายๆ มืดๆ แน่เด้อครับ มืดมืด มืดๆ แน่จักหน่อยเนาะ พี่น้องเนาะ กินมืดๆ ครับว่ากินมืดๆ กินแบบอายๆ เนาะครับ กินแล้วกินมืดๆ หาน้ำกินแล้วก่อนครับ มากินต่อครับ กินต่อ เพิ่มแสงไฟในจักหน่อยครับ แสงไฟในจักหน่อยครับ มันมืดหลายครับ มันมืดหลาย เพิ่มแสงไฟในจักหน่อยนะครับ กินยามใดก็แซ่บครับ ขนมต่างประเทศครับ ขนมต่างประเทศ แต่เฮ็ดอยู่ในเมืองไทยครับ เป็นหยังคือว่าขนมต่างประเทศเด้ เอิ้นขนมจีนนะครับ แต่ว่าเฮ็ดอยู่ในเมืองไทยครับ <laughs> เว้าเล่น เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนนะครับ อย่าไปคิดหยังมากมายนะครับ เว้าเล่นเว้าม่วนไป กินยามค่ำคืนสลัวสลัวนะครับ ช่วงนี้หัวหายแล้ว <laughs> กินง่ายๆครับ ง่ายๆ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ กินง่ายๆ สไตล์อีสานลูกทุ่งนะครับ อีสานลูกทุ่ง กินไปนำ ปรับแสงไปนำครับ <laughs> กินไปด้วย ปรับแสงไปด้วยครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับ หาได้เป็นยูทูบเบอร์เขาเนาะครับเนาะ บรรยากาศมืดๆครับ นั่งคนเดียว กินคนเดียวครับ นั่งคนเดียว กินคนเดียว ง่ายๆครับ ง่ายๆ สไตล์บ่าวกองคนเดิมนะครับ ง่ายๆ ลูกโดดครับ ลูกโดด โอ้ย ไฟบัง ลูกโดดครับ ลูกโดด โอ้ย ยังเห็ด <laughs> มืดๆครับ มืดๆ ลูกโดดครับ ลูกโดด เว้ย มันกินมืดๆ นะครับ กินแบบมืดๆ คือเก่านะครับ กินแบบมืดๆ ไฟไม่ต้องนะครับ ไฟไม่ต้อง ไฟไม่ต้อง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดเข้าไปก็ โอ้ เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ใส่ลูกโดดเข้าไปเผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า จั่งใดก็ลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อครับ ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป อาจสิมีแนวดีๆ หรือว่าไร้สาระก็มีเนาะครับ แต่ส่วนมากก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานนี้เด้อครับ อาจสิไร้สาระหรือว่ามีสาระปะปนกันไปนะครับ บ่ได้จริงจังอิหยังปานใดนะครับ คอนเทนต์ก็เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ บ่เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ก็ขอกำลังใจคือเก่าเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเด้อครับ สวัสดีครับ